นานกคะ
หืม
แจ่มอยากจะขอคุยอะไรกับนานกสักหน่อยค่ะ
อืมมีอะไรหรือเปล่าลูก
เรื่องที่ แม่แจ๋วไปค้ำประกันเงินกู้ให้นานกอะค่ะ แจ่มอยากจะขอให้นานกเปลี่ยนผู้ค้ำได้ไหมคะ
อืม ตอนนี้ น้ายังหาเงินไม่ได้เลยอะลูก คือ น้าก็ เสียใจนะแล้วก็ต้องขอโทษแจ่มแล้วก็ พี่แจ๋วด้วยอะ คือตอนเนี้ย น้าจนปัญญาจริงๆอะ ไหนจะ ค่าผ่าตัด แล้วยัง ค่าเดินทางมารักษาตัวที่กรุงเทพอะ คือบอกตรงๆนะ น้าแทบจะหมดตัวเลยอะแจม
แจ่มเข้าใจนานกมากเลยนะคะ แล้วก็เห็นใจนานกมากด้วย แจ่มก็เลยอยากจะขอใช้หนี้ก้อนนี้แทนนานกค่ะ
อุ้ยแจมไม่ต้องลูกไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นหรอก น้าพลเองก็มีประกันชีวิต แต่ว่า
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะนานก แจ่มอยากช่วยนานกจริงๆนะคะ เงินแค่100,000 บาท แจ่มช่วยได้ค่ะ แต่ขออย่างเดียว ต่อไปอย่าให้แม่ค้ำประกันให้นานกอีกเลยนะคะ แจ่มขอร้อง